สวัสดีชาวยูทูบ ดูครับปลาวันนี้ในดอก นี่ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ โน่นตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไม่ได้ปลาดุกใหญ่มาครับ เสียดายครับปูมันกินก่อน จานมาเก็บนะจานเล็กๆก็ได้ โอ้เสียดายปลาดุกตัวใหญ่ครับเนี่ยปูมันกินก่อน แต่ปลาดุกใหญ่เลย ปลาดุกนั่นก่อนนะปลาดุกตัวนั้นก่อน ดูนี่มันเน่าไหม ลูกไข่นะ ไม่เน่าหรอมั้ง โกยฝั่งนี้ดิโกยดูดีๆโกยข้างๆฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเขารับซื้อโลยี่สิบบาทนะปู แต่ปูนาก็ซื้อตัวละสี่สิบห้าสิบนะปูนา ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ นี่ถ้าเรามีบ่อเลี้ยงเองก็เหมาะเลยครับ เลี้ยงขายสบายเลย แต่วันนี้ทำการย้ายไซส์แล้วครับวันนี้ ย้ายไซส์สองที่ครับ มันไม่ถูกเลยย้ายย้ายไซส์ที่อื่น นี่ก็มันน้ำมันท่วมนะครับมันก็ไม่ค่อยมีปลาเข้านะแต่น้ำท่วม น้ำมันล้นคันนาครับปลามันหนีออกได้ นี่ก็ได้มั่งมันสามโลสองโล ปูครับ เราสามารถจะใส่แล้วก็ ไปดูให้ตอนเช้าทีเดียวนะครับตอนเย็นเราไม่ดูนะครับใส่เราจะใส่ทิ้งไปเลย เพราะมันไม่มีเหยื่อไม่อะไรใส่ นี่เราก็จะเอาไปจำหน่ายนะครับว่าเราก็กินไม่หมดนะครับปู จะปูทะเลมันจะเก็บไว้กินเองนะครับเนี่ยนี่ปูน้ำจืดครับ จะต้องขายครับ แต่สนใจก็มาดูได้ครับที่บ้านผมนะครับได้ทุกวันครับ ไม่ใช่ปูนานะครับมันเป็นปูด่างเขาเรียกปูด่าง เนี่ยปูนาเป็นแบบนี้ครับนี่อันนี้ปูนา เนี่ยปูนาอันนี้ปูนาของแท้ตัวเล็กครับ นี่ปูด่าง ปูด่างตัวนี้ดำๆมีก้านใหญ่ๆ ปูนาอยู่ไหน ปูนา ปูนาตัวนี้แดงๆนี่เขาจะรับซื้อแพงนะครับตัวนี้ เอาไปทำพ่อพันธุ์ครับ ปูนาเป็นที่ต้องการของตลาดครับแต่ปูใหญ่ๆนะครับไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ จะเอาไปนี่ ปูนา แต่ปูเนี่ยเวลามันเข้าแล้วก็ ปลาเข้าไปก็ถ้าปลาตายก็เสร็จปูหมดแล้วครับในใส่ครับ มันกินทุกอย่างจริงเลยปู กันเองมันยังกินเลย แต่เยอะครับชาวบ้าน ครั้งหนึ่งยกทีหนึ่งก็ห้าหกโลครับ ถ้ามันเข้าถ้ามันเข้าดีๆนะ ดูตัวสวยๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรถไถซิ่งครับ ขอบคุณนะครับรับชมครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม